สนับสนุนโดย บริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้จำหน่ายเวิลด์แก๊ส ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเดอปารีหอมนาน สามสิบ วัน มาม่าโอเคเส้นหนานุ่มอร่อยเหนียวแน่น น้ำยาล้างจานทีโพเพียว ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกโดยบริษัทไฮโดรไทยจำกัด
ทุกเส้นทางไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ พร้อมเครื่องยนต์ใหม่ สองจุดสาม ลิตร twin turbo ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่ง
ข้าวที่กินอร่อย ข้าวที่ไม่ต้องซาว ข้าวที่มีประโยชน์จากวิตามินทุกๆคำ ข้าวที่สะอาด ข้าวคนไทยต้องทาน ข้าวที่กินจนหมดและอยากจะเติมอีกสักจาน ข้าววันละพอ ข้าววันละพอ ข้าววันละพอ
ข้าวเติมวิตามินตราวรรณภพสะอาดมากไม่ต้องซาว
ข้าววันละพอ
เติมหน่อยนะคะ
ข้าววันนภพ
ชีวิตวิถีใหม่ ต้องระมัดระวังอยู่เสมอ ผมเพิ่มการใส่ใจด้วยโคยูวันสูตรเฉพาะตราหมอเสง มีส่วนผสมของกระชายขาวขมิ้นชันและสมุนไพรหลากชนิด โคยูวันสูตรเฉพาะตราหมอเสง โคยูวัน
เจ๊ ไฟเขียวละ ซ้ายนิด
ยังดี งบที่กรอกไปได้ประกันชั้นหนึ่งที่คุ้มครองแบบไม่มีคู่กรณี พิมพ์เลยกรุงศรีออโต้โบรกเกอร์ เปรียบเทียบจริง แค่บอกงบ
บิ๊กทีเพิ่มดีกรีรสชาติทุกมื้ออร่อย
ไม่มีวิกฤตไหน ที่คนไทยเอาชนะไม่ได้ เพราะคนไทยสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนไทยก็ยังยิ้มสู้ เพราะความใจสู้ของคนไทยเป็นกำลังใจให้กลุ่มปตทมุ่งมั่น คิดเพื่ออนาคต และทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย
สุขภาพดีคือสิ่งที่ทุกคนปรารถนา นิวฟาวิตพลัส ยาเม็ดวิตามิน บี รวมและยีสต์เคลือบฟิล์มป้องกันการขาดวิตามิน บี รวม เช่นโรคเหน็บชา โรคโลหิตจาง โรคขาดวิตามิน บี นิวฟาวิตพลัส ความห่วงใยจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ผมถามคุณเนี่ย เรื่องเด่นเย็นนี้เวลาใหม่กับภาสิทธิ์อภิญญาวาท
ปรินดาคุ้มธรรมพินิจ สาม พฤษภาคม สี่โมงครึ่งถึงหกโมงเย็น
ไปสุดมาจากไหน ที่ Atmos ฟินกับหลากหลาย Facility Atmos หนึ่งในความสุขจาก Asset Wise
ยาแผ่นตราเสือ สิบเอ็ด ตัวสำหรับดองเหล้าเป็นยาแผนโบราณแก้กระษัยบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ สิบเอ็ด ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ สิบเอ็ด ตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิต อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ในโลกของธรรมชาติ อย่าให้กลิ่นอับชื้นเข้ามาทำลาย จัดการด้วย Fine Line ซักผ้าออร์แกนิกที่มี เอฟ เอ็กซ์ Tech ช่วยขจัดต้นเหตุของกลิ่นอับชื้น ไม่ระคายเคือง ด้วยพลังทั้งซักและปรับจาก Fine Line
Ocean Life ไทยสมุทรชวนคนไทยมาช่วยกันหยุดโควิด สิบเก้า เพียงแค่ป้องกันตัวเองก็เท่ากับปกป้องคนอื่น อยู่บ้านก็ระวังรักษาระยะห่างเพื่อคนที่เรารักปลอดภัยโควิด สิบเก้า หยุดได้ที่เรา Love Thailand Protect Yourself.
จากความร่วมมือกันมาอย่างยาวนาน ระหว่างบริษัทจางโจวเพียนจือหวังฟาร์มาซูติคอลจำกัดประเทศจีน และเวชพงศ์โอสถประเทศไทย ซึ่งเป็นผู้นำเข้ายาเพี้ยนจือหวังในประเทศไทย ยาเพี้ยนจือหวังเป็นยาแผนโบราณ ยาเพี้ยนจือหวังต้องที่เวชพงศ์โอสถ
ข้าวที่กินอร่อย ข้าวที่ไม่ต้องซาว ข้าวที่มีประโยชน์จากวิตามินทุกๆคำ ข้าวที่สะอาด ข้าวคนไทยต้องทาน ข้าวที่กินจนหมดและอยากจะเติมอีกสักจาน ข้าววันละพอ ข้าววันละพอ ข้าววันละพอ
ข้าวเติมวิตามินตราวรรณภพสะอาดมากไม่ต้องซาว
ข้าววันละพอ
เติมหน่อยนะคะ
สิงห์เลมอนโซดาศูนย์แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า ซัมเมอร์นี้สดชื่น
หกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีเรื่องเล่าเช้านี้นาฬิกาปลุกของท่านผู้ชมกลับมาแล้วนะครับ